ตอนนี้เรามี Discord แล้วนะ ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้าริโยกันนะ แต่ก่อนอื่น ก็โอเคนะครับกับสวัสดีพี่รักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมเหมือนนะครับนะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะแล้วก็อยู่กันกับเกม Anime Power Defense กันอีกแล้วนะ เออ
ぱ俺の目に狂いはなかったな。
เย่ก็ต่อเนื่องกันกับคลิปเจ้า Engine เลยเนาะก็จะเป็นเจ้า Riyou นั่นเองนะซึ่งสำหรับ stat เจ้า Riyou ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ในเกมชื่อว่า Riyou Reaper เนาะเป็นตัวละครระดับ Mythic เป็นตัว ground เนาะก็คือวางปุ๊บยังไม่ตีแอร์เนาะแล้วก็เป็นตัวตีกายภาพ เป็นตัวธาตุ Aero นะหรือว่าธาตุลมนั่นเอง แล้วก็มี buff สุดตึงอย่างโซเวียนนะเลเวลตันอยู่ที่ สามสิบเนาะแล้วก็ทำการ up tier ไปอยู่ที่ประมาณ สี่ ขั้นมั้งไม่แน่ใจเนาะแล้วก็อัปเกรดได้สูงสุด หก ขั้นเนาะแล้วก็ stat Double S Triple S แล้วก็ Triple S นะ ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมกูปั้น stat ตันขนาดนี้นะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะว่าเจ้าริโยน่ะเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดใน banner event นี้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาอ่าน passive กันดีกว่าเนาะซึ่ง passive ของพี่แกค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะ อันแรกเป็น Sharpness เนาะทุกการโจมตีเนี่ยจะทำการแปะ Bleeding เนาะก็คือแปะเลือดนั่นเองทำ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุก ห้า วินะ เออ แล้วก็เมื่อทำการโจมตีมอนที่ติดเลือดไหลอยู่แล้วเนี่ยจะได้รับ damage เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะ ต่อไปเป็น Reflection Light นะ ถ้า สาม หรือว่ามีตัวละคร luck ก็เรียกว่าในทีมเนี่ยมีตัวละคร luck สาม ขึ้นไปเนาะ ก็จะทำการบวก damage สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวพี่แกเองนั่นเองเนาะ เออ ประมาณนั้น ต่อไปเป็น Cold Execution นะ เมื่อมอนเนี่ยถูกจัดการนะ ในการโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยจะทำ damage เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และทำการลด cooldown ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ จนกว่าจะโจมตีนะ เออ ต่อไปนะเป็น Sharpness V โจมตีมอนเนี่ยที่ติดเลือดไหลเนี่ยจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะทำการแปะเป็น Blood Loss นะทำการ slow มอน สิบเปอร์เซ็นต์นะและทำ damage เพิ่ม หกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบสอง วินั่นเองนะ passive แม่งเยอะกว่าไอ้สองตัวที่ทำคลิปมาก่อนหน้าด้วยนะ คือมันเก่งจริงๆนะสำหรับเจ้าริโยนะ เอออ่ะเดี๋ยวดูเรื่องของโมเดลหน่อยสิ บึ้ม โมเดลริโยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ บอกจากใจนะ ถึงแม้ว่าในเรื่องเจ้าริโยมันจะตัวบางร่างกรอบกว่านี้นะ แต่อย่างว่านะมันคือ Roblox นะ เออ มันอาจจะดูมีน้ำมีนวลหน่อยนะ แต่บอกเลยว่าตัวจริงในเมะหรือมังงะ ตัวพี่แกบางกรอบมากเลยนะ เออสำหรับเรื่องของโมเดลเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูร่าง shiny กันบ้าง อ่ะร่าง shiny ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ร่าง shiny เนี่ยทำให้เรานึกถึงเรื่องอะไรนะ เรื่องที่มันเป็นอะไรอะพระเอกกับนางเอกที่มันเชื่อมต่อกันด้วยน้ำลายอะเราจำชื่อเรื่องไม่ได้นะ แต่เดี๋ยวจะไป Search รูปมาให้ดูแล้วกันเนาะเป๊ะคือใช่อ่ะแต่เสียดายนะคือโมเดลมันเป็น ทู ดี นะมันเป็นแค่เสื้อ พี เอ็น จี แปะไว้นะถ้าสมมุติว่าอยากได้โมเดลสวยแนะนำร่างต้นแต่ถ้าชอบความโมเอะให้ร่าง shiny นะเออแล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีเรื่องของอ่า Shiny Convert มาแล้วนะเราอาจจะไปฟาร์ม Shiny Convert เพื่อเอามา turn into อ่าเลือกร่างของ Riyou เป็น shiny นะเอออ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ cosmetic บ้างอ่ะ cosmetic ของเจ้า Riyou จะเป็นประมาณนี้นะเราจะได้เรื่องของตัวละครเลยนะเห็นปะคือตัวละครเรามีพุงนะเว้ยพุง Riyou อ่ะโคตรน่ารักอ่ะ cosmetic ตัวละครมันนะแล้วก็โมเดลมันก็น่ารักนะร่างต้นนะเออแล้วก็ได้เรื่องของ Idle Animation เนาะเรื่องของอ่าวิบวับวิบวับอันนี้ด้วยนะเออประมาณนี้เลยนะสำหรับเจ้า Riyou นะแล้วก็วิธีการได้ก็เหมือนกับตัวที่ผ่านๆมานะก็คือ Banner Event นะอืมก็เป็นตัวตรงนี้ Riyou เนาะแล้วก็วิธีการได้เหรียญเนาะก็ให้เราไปที่ Portal Merchant นะ จี เค เอ แล้วก็ซื้อประตูมาซื้อประตูเสร็จปุ๊บก็ให้เราทำการ ลงอืมลงปุ๊บก็จะมีโอกาส drop เหรียญแล้วแต่ tier นะ tier ยิ่งสูงเหรียญยิ่งเยอะนะการันตีหนึ่งตัวใช้ หนึ่งพัน เหรียญตามนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการเกริ่นนะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าเนาะว่าเจ้า Riyou เนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนนะเอออวยขนาดนี้ก็โอเคนะเราก็เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะสำหรับเจ้า Riyou เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะซึ่งค่าพลังของเจ้า Riyou เนาะอยู่ที่ สามพัน เลยนะก็เดี๋ยวเราวางกันเลย ปุ่ม damage ต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย นะแล้วก็ระยะเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสอง cooldown เนี่ยอยู่ที่สามอ่าประมาณ สองจุดหก วินะมาขั้นแรกเนี่ยตีเป็นแบบลายเนาะแล้วก็ตีพื้นเนี่ยไม่ตี air passive ก็เป็นอย่างที่พูดไปนะ Sharpness Reflection Light Cold Exclusion แล้วก็ Sharpness V นั่นเองนะเอออ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของแอนิเมชันกันหน่อย ก็เป็นการหมุนตัวเนาะแล้วก็จะมีเหมือนเป็นกรรไกรเนี่ย อ่าตัดนะฉับๆอ่ะ อ่าแต่ความจริงเหมือนว่ากรรไกรมันควรจะต้องหันไปทางนู้นนะเนี่ยมันไม่ควรจะหันตัดตัดตัวละครเจ้า Riyou นะมันควรจะหันหน้ากรรไกรออกไปทางนู้นนะเออเนี่ย เออกูก็งงกับมันนะเกมนี้ free cam ได้ไหม เหมือนจะไม่ได้แฮะ ประมาณนี้เนี่ยไอ้หน้ากรรไกรเนี่ยมันควรหันไปทางนู้นนะ เออก็แหละประมาณนี้แหละกันเนาะสำหรับท่าแรกนะก็เดี๋ยวอัพต่อด้วยความรวดเร็วเลยอืม อืมค่าต่อไปเนี่ยใช้ท่าว่า Scissor Spin นะใช้เงินอัพหนึ่งหมื่น damage ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะระยะ เจ็ดสิบสี่ เนาะ cooldown สามจุดสี่ วิเนาะแล้วก็ขั้นนี้เนี่ยจะแบบ Full เอ โอ อี นะแต่ว่ายังไม่ตีแอร์นั่นเองเนาะอ่ะก็คือเป็นการควงกรรไกรรอบตัวเลยนะสำหรับเจ้า Riyou นะปุ้ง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  นี่แล้วแอนิเมชันเท่เลยนะปุ้ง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 คือมันไม่มีเสียงนะแต่กูทำให้ ปุ้ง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 นี่เห็นไหมก็จะเป็นไกลๆหมุนรอบตัวประมาณนี้นะปุ๊บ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 อ่าประมาณนี้คือถ้ามันสวยนะสำหรับ Riyou เนี่ยดูดิปุ๊บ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 มันสวยนะคือ ตัวละครมันสวยเว้ยตัวละครอ่ะไอโมเดลดีแอนิเมชันก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะสำหรับเจ้า Riyou นะคือกูไม่แน่ใจนะว่าอัปเดตนี้มันอวย Riyou หรือเปล่านะก็นั่นแหละท่านี้ก็เป็นการควงกรรไกรรอบตัวเนาะอืมปุ๊บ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  เสียดายอย่างเดียวเลยมันไม่มีเสียงนะเออที่เหลือดีหมดเลยสำหรับเจ้าริโอนะ เนี่ยถึงบอกไงว่าทำไมมันถึงเป็นตัว meta นะ เพราะว่าคืออัพแค่ สาม ขั้นเนี่ย มันก็ตีเป็น full เอ โอ อี แล้วนะ และที่สำคัญมันมีเอฟเฟกของ bleeding ด้วยนะ สามารถตัดเลือดได้ด้วยนะ เออ เป็นตัวที่ค่อนข้างแบบ โอ พี มากๆนะ ถ้าสมมุติว่าใครเพิ่งมาเล่นอัปเดตนี้เนี่ย แล้วถามว่าตัวละครไหนดีสุดในตู้ แนะนำเป็นริโอนะ ให้เอาริโอไว้ก่อนนะ เออ อ่ะก็เดี๋ยวอัพต่อเลย อ่ะประมาณนี้ก็มี สองท่าเนาะก็ basic พื้นฐานของตัว Mystic นะ damage อัพตันเนาะจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน เนาะแล้วก็ระยะเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะ ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะ เกือบครอบ map เนาะเออแล้วก็ cooldown เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง วินะ อัพตันเนี่ยตีเป็นแบบ full เอ โอ อี เนาะแล้วก็ตีพื้นเดี๋ยวไม่ตีแอร์ passive เนาะก็ตามที่เห็นนี้เลยนะ คือ passive ที่ตึงสำหรับเจ้าริโอเนี่ยก็คือ O I Co Exclusion นะกับ Sharpness นั่นเองนะเออ Sharpness V ได้จริงๆมันก็ตึงทุก passive เลยนะสำหรับเจ้าริโอนะเออประมาณนั้นเนาะ อ่ะเดี๋ยวลอง buff เจ้าลูลูสดูอ่ะพอ buff เจ้าลูลูสนะ damage จะเป็นประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน นะ ระยะ หนึ่งร้อยสิบเก้า cooldown นี่ สองจุดเจ็ด วิอ่ะ สามจุดแปด วินะ อันนี้ไม่ได้บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น สามสิบห้า แล้วก็เป็น สองจุดเจ็ด วิ คือเป็นตัวละครที่ตี full เอ โอ อี และก็ตีโคตรจะไวเลยนะ ถึงบอกไงว่ามันไปมาถึงเป็น meta นะสำหรับเจ้าริโอนะ ซึ่งริโอเนี่ยไปดูวิกิมาเนาะเขาแนะนำให้เราเล่นกับเจ้าริกะคาวาอี้นะ เพราะว่าริกะคาวาอี้เนี่ยมันมี passive หนึ่ง เห็นไหมเนี่ย ทุกการโจมตีนะที่มอนติด bleed เนี่ยจะทำการได้รับ damage เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเป็นเวลา ห้า วิ แล้วก็ทำ damage เพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเป็น blood loss ซึ่งเจ้าอาริโอเนี่ยมี passive ที่ทำให้เป็น blood loss ได้นะก็คือท่า Sharpness V เนาะเออแล้วก็อีก passive นึงเป็น Painful Ball นะ อืมเห็นไหมถ้ามอนที่โจมตีเนี่ยติด blood loss น่าจะทำการ buff damage ของเลือดเนี่ยอีก ศูนย์จุดหนึ่ง สูงสุดที่ สาม นะก็คือมันออกแบบมาให้เล่นคู่กันเลยเว้ยไอริกะคาวาอี้กับเจ้าริโอเลยนะเออเป็น combo หนึ่งที่เอาไว้เล่นด้วยกันได้นะเออก็นั่นแหละนะประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้าริโอนะก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปนะว่าเป็นตัวละคร meta สำหรับตู้อีเวนต์นะถ้าเป็นไปได้แนะนำให้หามาใช้เด้อก็โอเคนะจบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้าริโอนั่นเองนะก็บอกแล้วนะว่ามันเป็นตัวละคร meta สำหรับอัปเดตนี้หรือว่าสำหรับ banner นี้เลยนะสำหรับเจ้าริโอนะเออแล้วก็มันมีทีมเซตทีมที่เหมาะเล่นกับเจ้าริโออยู่ก็คือทีมนี้นี่เห็นไหม ก็คือทีมเซตนี้เลยนะเออก็คือเจ้า damage หลักของเซตนี้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าริโออาไอริกะคาวาอี้เนี่ยก็คือเป็นการ เอาไว้เล่น combo กันนะซึ่งมันจะสามารถบวก damage ให้กับเจ้าริโอแล้วก็ไอจะไอไอโอโต้เนี่ยมันมี passive ก็ที่จะเป็น blood loss นะเห็นไหมเล่นกับ blood loss เล่นอะไรเพิ่มระยะเล่นคู่กับบลีดเล่นคู่กับบัตรลอสอะไรประมาณนี้นะเลเกน buff damage buff เงินได้เนาะส่วนเจ้าลูลุสก็เอาไว้เป็นตัวละคร buff นั่นเองนะ ไอ้บีโคมาจิก็เป็นตัวเงินนะก็คือเซตนี้เนี่ยเล่นได้เกือบทุกคอนเทนต์ใน map เลยนะตอนนี้นะเออ ก็นั่นแหละประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้ารีโยนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะอ่ะซึ่งคลิปหน้าเนี่ยก็น่าจะเป็นเจ้าเซงกะนิจิกุอะไรสักอย่างหนึ่งนะก็คือเป็นตัวละครที่ถือไม้ตะข่ายอะไรสักอย่างหนึ่งนี่นี่ตัวนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้คลิปหน้าจะเป็นตัวนี้นะเออนั่นแหละประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้าริโยนะเออสำหรับคนที่อยากเข้ามาคุยใน Discord สามารถจอยลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะก็แหละประมาณนี้ไปแล้วบาย